ห้าลิตร
อ๋อมันเป็นหม้อตุ๋นใช่ไหม
หม้อตุ๋นดิ เอ๊ะทำไมแกะไม่ออก โอเค ผ่าน ไม่แตก โอเคไหมคะ ผ่านนะคะ ไม่แตกนะคะ คุณหลิงปิง
แบบหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ปุ๋ยเนาะ
กินคนเดียวสองคนกำลังจูจีดูดีหว่าว่า
คุ้มค้าหมด อุ้ยสวยอะพี่จาน
มันเป็นเซรามิก
เยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีการเปรียบเทียบอร่อยที่สุดแล้วก็ไล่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 มาเรื่อยๆ
บางคนเข้ามาเขามากันบางทีแค่สองสองสองถึงสามคนอาจจะสั่งไม่ได้
ไม่ระวังจะประสาทฝ่ายประเทศไทย